เที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์กันค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เขาปิดการจราจรแล้วค่ะ เพื่อนๆที่ไม่ใช่คนปากน้ำก็คงยังว่าเอ๊ะเราถ่ายจากตรงไหน เราถ่ายจากเมืองปากน้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตลาดปากน้ำนะคะ โดยปกติตรงนี้จะเป็นถนน ตอนนี้เขาไม่ให้รถเข้าแล้ว เขาจะปิดประมาณ4 โมงกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางของเรานะคะ นักท่องเที่ยว เดี๋ยวเรามาเที่ยวงานพระสมุทรเจดีย์กัน ไฟเริ่มติดแล้วนะคะ เรามาหัววันหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าดึกๆเนี่ย คนเยอะมาก คนจะไหลไปเลยนะคะ เนี่ยเราเดินไปจาก ตัว ตลาดปากน้ำเลย นะคะ ปลายทางก็ถึงนู่นเลยค่ะ รถไฟฟ้า BTS แล้วก็ศาลากลาง นะคะ เพื่อนๆที่เป็นคนปากน้ำพวกเราก็คงพอนึกออก แต่เพื่อนๆที่ไม่ใช่คนปากน้ำนะคะ ก็ลองนึกภาพดูค่ะ จาก BTS นะคะ เดินมาเป็นกิโลเลยแหละ ถึงตลาดปากน้ำค่ะ ปกติไม่เคยเดินอะไรเก่งอย่างนี้เลยใช่ไหมลองมาเดินดูนะคะ ยาวมันเพลินมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของงานในส่วนของตลาดปากน้ำนะคะ แต่ถ้าลงจาก BTS จุดเริ่มต้นก็จะเป็น ตรงรถไฟฟ้า BTS เลย แต่นี่เราเดินจากตลาดปากน้ำให้เพื่อนๆเห็นภาพเลยนะคะ ต้นทางปลายทางค่ะ แล้วแต่ว่าเรามาทางไหน วันนี้เรามาจากตลาดปากน้ำปลายทางของเราก็คือ BTS แล้วก็ศาลากลางค่ะ เดี๋ยวอาจจะข้ามไปไหว้พระสมุทรเจดีย์กันเนาะ มาซื้อทุกปีค่ะ พวกนี้ ไม่แพงค่ะ
เรียบร้อยเราจะเดินทางแล้วนะ
ของเยอะมาก
เรียบร้อยเนาะ คิดถึงพี่ผมคิดถึงนะถ้าเรียบร้อยเดินทางเลยไปไปไป
อะไร
อ่ะลูกแรกเลขแรก
เราไปตามเสียง
เตรียมตัวเดินทางกันไป ลูกแรกออกเลยหมายเลขตัวเดียว2เฉยๆหมายเลข2เฉยๆออกต่อไป ออกต่อไปหมายเลข2ตัวหมายเลข25 2 กับ 5
อันนี้ท่าเรือข้ามฟากค่ะ
มีกี่ช่องก็วางมันลงไป
ไปฝั่งพระสมุทรเจดีย์
มี2ช่องก็วาง2ช่องมี3ช่องวาง3ช่องไม่มีห้ามวางถ้าใครวางถ้าฉันจับได้ฉันตีเท่าอายุเลยนะเอาออกต่อไปหมายเลข2ตัวหมายเลข24 2 กับ 4เอาออกต่อไปออกต่อไปหมายเลขอะไรใครเขาบอกหมายเลข29
เดินเที่ยวไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
2 กับ 9 2 กับ 9ออกต่อ
นี่เรารีบมานะคะเนี่ย เรารีบมาคนยังเยอะขนาดนี้เลยค่ะ เหตุผลที่รีบมาเพราะแบบนี้แหละค่ะ
สวมใส่สบายซักง่ายแห้งไวซักแล้วไม่ต้องรีด สามารถสวมใส่ได้ทันที มีแบบให้คุณได้เลือกหลากสีหลายสไตล์ ตามความต้องการของคุณ เราคือโรงงานผู้ผลิตส่งตรงถึงมือลูกค้าโดยไม่ผ่านตัวแทนจำหน่ายใดๆ
ชมงานไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่มาตอนค่ำๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าคนจะเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าก็จะได้บรรยากาศสนุกไปอีกแบบนึง อันนี้เราก็มาถ่ายให้ดูนะคะ สวยไหมคะ ของซื้อของขาย ของกิน เยอะมาก ที่เราเดินกันอยู่ตรงนี้นะคะ ปกติจะเป็นถนนรถวิ่งนะคะ แต่ตอนนี้คือปิดถนนแล้ว รถที่เคยมาวิ่งเส้นนี้ก็ต้องอ้อมไปนะคะ อ้อมไปออกทางด้านถนนสุขุมวิท นะคะ ไม่ต้องผ่านหน้าตลาดนี้ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ ร้านนี้ยังไม่ได้ตั้งนะคะ เพื่อนที่มาดึกๆคงยังไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ร้านกำลังจะตั้งค่ะ โอ้ยร้านกระเป๋านี้คนเยอะเนาะ ไหนดูจิ
นะแล้วก็มี แก้ว ชนกันอย่างนี้พนักงานบอกพี่เขาทำไม
ซอยนี้ก็ยังเข้าไปเที่ยวได้อีกนะคะเนี่ย
ยังไงนะเข้ามานั่งก่อนได้เลยจ้า
แต่เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าตรงไปที่ศาลากลางก่อนนะคะ
เดินได้นะนั่งก่อนได้เลยจ้าบิงโกเกมเล่นได้นะ
ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่มาตอนค่ำก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แน่ๆก็คือ คนเยอะมาก เพลงเพราะอ่ะ ว้าว กางเกงสาวอวบ100เดียว พูดเพราะเนาะสาวอวบใช่ใช่ น่ารักนะสาวอวบ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งกำลังจะตั้งนะคะถ้าเพื่อนมาดึกๆจะไม่ได้เห็นบรรยากาศนี้นะจะได้เห็นร้านที่ตั้งแล้วตั้งครบแล้ว เพื่อนเห็นไหมว่าคนไหลอันนี้ไหลแบบ ไหลไปเรื่อยๆอ่ะนะนั่นน่ะนั่นน่ะ ยังไม่ได้ไหลแบบติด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 กันเลยอ่ะเพื่อนเคยมาเดินยัง แบบขยับเท้าไปทีละจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเลยอ่ะ แต่สนุกไปคนละแบบนะคะ อันนี้มาสำรวจตอนกลางวันก่อน เดี๋ยวเอากลางคืนใหม่ เพราะถ้ากลางคืนเนี่ยจะไม่ได้บรรยากาศร้านค้าละเอียดแบบนี้หรอกค่ะ จะเดินไหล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 กันไป เห็นไหมฮะว่านู่นก็ไหลแล้วอ่ะแต่ไหลแบบทิ้งระยะแต่ถ้าเป็นกลางคืนนะจะ ต้องมาพิสูจน์ค่ะ ปีนี้ดูงานใหญ่จังเลยค่ะของเยอะมากร้านทางซ้าย ร้านตรงกลาง เราถ่ายเนี่ย เห็นไหมฮะร้านทางซ้ายร้านตรงกลางร้านตรงขวา เสื้อผ้าสวยเยอะแยะเลยแล้วไม่แพงด้วยนะ นี่ค่ะดูสิดูสิ เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นร้านตรงกลางนะเพื่อนๆนะอ่ะ เรามาทางนี้มั่งละ คนเริ่มไหลเรามาไหลกับเขาด้วย เย่เข้ามาสู่ขบวน เนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่าผู้คนเยอะแยะมากมายเลย อันนี้โรงพักสมุทรปราการนะคะ อย่าเรียกโรงพักไหม ตำรวจสถานีตำรวจนั่นหอชมเมืองค่ะ หิวน้ำกินน้ำได้นะ สตรอเบอรี่120สวยไหม ขนมนะคะทำกันสดๆใหม่ๆตรงนี้เลยค่ะ ออกมาเที่ยวกันนะคะ เป็นงานที่ใหญ่มากๆ ปีนี้ดูคึกคักและใหญ่กว่าทุกปีด้วยแหละ 50 กรัม 25 บาท เดินตรงไปนู่นก็จะถึง BTS นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวเข้าไปในศาลากลางค่ะ เพื่อนๆ กินไหม มันแหล่งโปรตีนมาก โหของโปรดนะป้องหนึ่ง ขนมจีนไหมคะ นี่เราเลี้ยวเข้ามาในศาลากลางแล้วค่ะ เราเดินมาจากตลาดปากน้ำเลยนะ มาเที่ยวกันนะคะ ปีนี้งานดูใหญ่โตจังเลยอ่ะ เต็มไปด้วยของกินของใช้ การละเล่น อันนี้เรามุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำนะคะ ที่จะข้ามไปไหว้พระสมุทรเจดีย์ค่ะ
ทางด้านสายตา เพื่อส่งเสริมและพัฒนา
อันนี้จวนผู้ว่าราชการ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ จวนผู้ว่านะคะ สุดยอดไหมคะบรรยากาศงาน งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
3 ดอก 20 บาทจ้า3 ดอก 20 รุ่นดอกเลือกเลยจ้าดอกเลือกเลย นี่เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่3 ดอกเอาโอเค
ยิงลูกโป่งไหม
เดี๋ยวผมถอนได้ถอนตังค์ให้เจ๊ถูกอันนี้5 ดอกครับอันนี้ 5 ดอก
ไม่ใช่ยิงลูกโป่งปลาลูกโป่ง
ครับ
เฮ้ย
3 ดอก 20เลือกบนเลือกเลยครับได้เลยเอาได้เลือกได้เลยพี่3 ดอก 20 บาทได้เลือกเลยพี่
ทำไมเขาได้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
พี่ตัวเดียว จัดไปโอ้โห นิดเดียวเดี๋ยวจะบาทให้พี่
3 ดอก 20
เลือกเลยครับพี่3 ดอก 20 บาทจ้าปลาแตก 3 ดอกเลือกเลย
3 ดอก 20 ค่ะ ปลาลูกโป่ง
เลือกได้ปลาได้ครับพี่3 ดอก 20 บาทจ้าปลาแตก3 ดอกเลือกเลยนะจ้า3 ดอก 20 บาทแล้ว เลือกเลยครับเท่าไหร่3 ดอก 20เลือกเลยจ้า 3ดอก 20 บาทจ้า
คนเที่ยวเยอะเนาะ นี่ตอนเย็นนะคะ
มาได้เลือกได้เลยพี่สามดอก20 บาทจ้าพี่ดอก
ตอนค่ำไม่ต้องพูดถึง
เลือกเลยครับพี่สามดอก
หิวว่าเอ้ย มีน้องจินหมูย่างเกาหลีด้วย ชุดละ39
เล่นรอบนี้เชิญนั่งได้เลยจ้ะลูกค้าเชิญหาที่ว่างนั่งกันก่อนนะ
อู้ อยากกินไหม
เชิญนั่งได้เลยจ้ะเข้ามาแล้วกำบัตรกำมือให้พร้อมนะจะได้ออกลูกแรกหมายเลขแรกพร้อมกันนะ และรอบนี้มีเพิ่มไม่เติมเชิญนั่งได้เลยนะตัวใหญ่รางวัลใหญ่นะเชิญนั่งได้เลยจ้ะ
เดินเข้ามาใกล้จะถึงตัวศาลากลางแล้วนะคะ
3 ใบ 40 บาทรางวัลใหญ่นะรางวัลใหญ่เชิญนั่งได้เลยเล่นรอบนี้ยังทันนะเชิญนั่งได้เลยมีเพิ่มมีเติมนะหาที่ว่างนั่งกันก่อน
นี่ของแท้อยากกินหอยทอด
รอบนี้ยังทันยังรอยังคอยกันอยู่นะเชิญนั่งได้เลยจ้ะเล่นรอบนี้เชิญนั่งได้เลย
เพื่อนๆ อยากได้ตัวยักษ์ๆเนี่ยทำไงดีอะ
4 วันแล้ว4 วันแล้ว
เมื่อกี้เห็นคนเขาหิ้วกันไปด้วยแหละ
อยากจะให้ชาวปากน้ำหน่อย แจกจริงให้จริง ไม่อ้างอิงแน่นอน ไหนลองใหม่
ลูกค้ากำบัตรกำมือให้พร้อมนะกำบัตรกำมือให้พร้อมกันนะจ๊ะเตรียมตัววางหมายเลขแรก
ถ้าดอกเดียวได้ตัวเล็ก 3 ดอก50 บาทพี่ถ้า100นึงก็7 ดอกปลาสะสม
ลูกแรกหมายเลขแรกจ้ะ
ซื้อ3 ดอกพี่ซื้อ3 ดอก50 บาทถ้าแตกดอกเดียวได้ตัวเล็ก
ลูกแรกหมายเลขแรกล้วงขึ้นมานะหมายเลข 24
ถ้าแตก2 ดอกพี่ได้แถวนี้ ถ้าแตก3 ดอกพี่ได้อันนี้ 3 ดอก50
เบอร์
บาท
24หมายเลข 24
อันนี้ 4 ดอกก็4 ดอก60 บาท ถ้าซื้อ100ก็7 ดอก
24นะ
100นึงก็ 7
โอ้ย
24
ดอก
ป่าเป้าเยอะแยะเลย
ดูให้ดีดูให้ทั่วกันนะรางวัล
แตก 6 ดอกพี่ได้อันนี้แตก4 ดอกได้อันนี้แตก3 ดอกได้อันนี้
3ดอก 8ดอก 6 ดอก
ถ้าบ้านคือแบบนี้ก็คือปลา
มีห้องน้ำบริการเป็นระยะค่ะ
จ้ามาหมายเลขตัวแรก
เหนื่อยค่ะ มาแอบยืนหลบมุม
14
ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะ
ดูให้ดีจากตัวแรก
นี่ทำไมตุ๊กตามันตัวยักษ์ขนาดนั้นน่ะ
14 จ้าบิงโกช่วยกันเล่นได้
อยากได้ใครมีฝีมือลองดูนะคะมาปาเป้ากัน
แจกตุ๊กตาตัวใหญ่ไว้เล่นกันได้ทั้งร้าน
เอาตุ๊กตา
หมายเลข14
นี่ชิงช้าสวรรค์ตรงนี้นะ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลย
หมายเลขต่อไป18บิงโกเล่นง่ายแต่บิงโกเล่นง่าย
เล่นกันได้แวะกันได้ครับเชิญครับ ดอกละ20บาท
หมายเลขต่อไป25
หนึ่งดอกต่อหนึ่งตัว
ที่นี่สมุทรปราการนะคะ
ได้นะฮะในการ
เดี๋ยวเราจะมาขึ้นชิงช้าสวรรค์
หมายเลขต่อไป 11
เห็นวิวเจ้าพระยามุมสูง
จ้ามาใหม่นั่งเลยจ้าอยาก
เพื่อนๆอย่า
เล่นได้
ได้ตุ๊กตา
พลาด
เลยครับเล่น
ตัวใหญ่
นะอย่า
ได้นะฮะดอกละ
ลองเล่น
พลาด
20
บิงโกกัน
พา
บาท
ได้
ลูกหลานมาเที่ยวกัน
บิงคนเดียวให้ได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ได้ทั้งร้าน
อันนี้ในศาลากลางนะคะ
ดอกละ 20 3 ดอก 50 บาท
เราเดินเข้ามาในศาลากลาง
จ้าบิงโกแจกตุ๊กตาตัวใหญ่ ลองเล่นกันได้จ้าลองเล่นกันได้ มีคนเดียวแจกทั้งร้านเลือกได้ทั้งร้าน
อาหารก็เยอะนะคะ น่ากินมากด้วย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ข้าวขาหมู น้ำลำไยแก๊กฮวยนะคะ น้ำเปล่ามีหมดเลย เนี่ย
หมายเลขต่อไป
หมูกระทะอะ ขนมจีนอะ เพื่อนๆนี่ใส่ศาลากลาง 1 ลูก 20ค่ะ 3 ลูก 50น้องๆมาวาดรูปกันนะคะ เราจะเดินไปท่าลงเรือนะ เพื่อนๆมาเที่ยวงานนะคะ แล้วก็ มาข้ามเรือนะคะ ที่นี่ค่ะในศาลากลางนะ ลง BTS ลงมานะคะ ขวามือเดินเข้าศาลากลางเลยค่ะ จะเป็นท่าเรือวินี่เวที แล้วกำลังจะเดินไปท่าเรือข้ามฟากนะคะ ข้ามฟาก8 บาทนะคะ เพื่อนๆดูคิวดูคิว เรามาถึงท่าน้ำแล้วค่ะเนี่ยค่ะท่าเรือข้ามฟาก ฝั่งนู้นกลับมาเดี๋ยวฝั่งนี้จะไปนะคะ นี่ดูสิคะ เพื่อนๆนี่ยังไม่ทันค่ำเลย เพื่อนๆเห็นไหมคนบานเลยอะ พูดภาษาบ้านๆเราเลยอะเนาะ ดูสิ ข้ามฟากไปไหว้ พระสมุทรเจดีย์ค่ะ หมดไหม โอ้เรือจุดีเหมือนกันเนาะ ฝั่งนู้นก็มาเที่ยวฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ไปเที่ยวฝั่งโน้นจุดมุ่งหมายของฝั่งนี้ก็คือไปไหว้ พระสมุทรเจดีย์กันนะคะ สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เลยนะคะ นู่นค่ะนู่นค่ะ โอ้ยแดดร่มลมตกแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามเหมือนกันนะคะ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศก่อน รีบมานะคะ ยิ่งค่ำยิ่งคนเยอะค่ะ นี่ดูช่วงเวลานี้สิคะพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วสวยจังเลย ลาเพื่อนๆไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขมาเที่ยวแล้วมาทำบุญ แล้วมาไหว้พระสมุทรเจดีย์กันเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ